จะมีสักกี่ลานกางเต็นท์ครับ ที่มีวิวภูเขาสวยงาม มีน้ำตกเป็นของตัวเอง มีคาเฟ่สวยๆ
โอ้
มีโรตีหอมๆให้กิน
เรียนอยู่ชั้นไหน
ชั้นสอง
ทำไมอ่ะ
ชั้นหนึ่งน้ำท่วมอยุธยาล่ะ
ที่นี่มีครบครับ ไร่ย่าแย้ม
ตอนนี้ก็ออกมาจากพุทธกาธันวาแคมป์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไร่ย่าแย้มกันต่อครับ เนี่ยครับ ขับมาอีกนิดเดียวแล้วก็ถึง ไร่ย่าแย้มแล้วนะครับ เนี่ยครับป้ายอยู่นี้ครับ
เลี้ยวซ้าย
ครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่กาญจนบุรีอยู่นะครับผม
อีกสองร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไป
เราออกจากพุทธกาธันวาแคมป์มาประมาณ สี่ กิโลเมตรนะครับ ก็จะเจอป้ายทางซ้ายมือเขียนว่าไร่ย่าแย้ม จากถนนลาดยางนะครับ พอเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วก็จะเป็นทางลูกรังสีแดงนะครับ เคยได้ยินไหมครับ
ถึงแม้ว่าบ้านผมจะเป็นทางลูกรัง แต่สักวันมันจะเป็นทางลูกเราครับ
และขับตรงมาเรื่อยๆครับ ทางก็จะเปลี่ยนเป็นทางคอนกรีตนะครับ ขับง่าย แต่ว่าเส้นทางเนี่ยก็จะแคบหน่อยนะครับ รถสวนมาก็ใช้ความระมัดระวัง และชิดขอบทางนะครับ แบ่งๆกันไปครับ และเราก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ไปอีกแป๊บเดียวก็ถึงลานแล้วครับ
ด้านขวาเป็นไร่ลับฟ้านะครับ เรามาถึงไร่ย่าแย้มกันแล้วนะครับ
ทางเข้าก็จะขรุขระและเหนอะหนะหน่อยนะครับผม ค่อยๆขับด้วยความระมัดระวังนะฮะ รถเล็ก และทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านค้าไร่ย่าแย้มนะครับ ก็จะมีพวกเครื่องดื่มพวกของกินขนมต่างๆขายนะครับ ถึงแล้วก็เลือกหาโซนจอดได้เลยครับ จะจอดหรือจะกางเต็นท์ก็สามารถเดินเลือกได้เลยครับ ถ้าตรงไหนว่างก็ลงได้เลย โซนกางเต็นท์ที่เราเจอโซนแรกก็จะเป็นโซนลานหินนะครับ อยู่ทางด้านขวามือ แล้วก็ไล่ไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ โซน หนึ่ง โซน สอง โซน สาม นะครับ ก็ว่างตรงไหนก็เลือกลงได้เลยครับ และพอเราขับตรงมาเรื่อยๆครับ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นครัวไร่ย่าแย้มนะครับ สามารถมาสั่งข้าวสั่งอาหารสั่งน้ำได้ที่นี่นะครับ เปิดถึงหกโมงเย็นครับ สั่งก็รีบสั่งเลยนะครับ กางเต็นท์จอดนอน ตั้งแคมป์กันให้เรียบร้อย แล้วก็เดินมาสั่งเดินมากินเดินมาทานได้ที่นี่เลยนะครับ และที่เห็นคนกำลังกางเต็นท์อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นโซนสองนะครับ วิวก็อย่างที่เห็นในภาพเลยครับ ขับมาถึงก็เที่ยงพอดี ครัวไร่ย่าแย้ม น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดณตอนนี้ครับ ใช้เงินแก้ปัญหาครับ ห้าสิบบาท ไก่ผัดหน่อไม้ดอง ไข่ดาวสุกๆ ครับ และผมก็เลือกจอดที่โซนหนึ่งนะครับ โซนนี้คนน้อยที่สุดแล้วครับ ขนาดวันธรรมดานะครับ ยังมีคนมากางเต็นท์มาจอดนอนกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ฮอตฮิตแห่งหนึ่งของเมืองกาญเลยนะครับ และวิวด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นภูเขาแล้วก็เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ใกล้กว่าพุตกาธันวาแคมป์นะครับ ก็สวยกันไปคนละแบบนะครับ สำหรับขยะนะครับ ลูกค้าพักจุดไหนก็วางไว้จุดนั้นได้เลยครับ ใส่ถุงดำผูกและมัดไว้ดีๆนะครับ ป้องกันหมามากัด และที่นี่มีห้องน้ำนะครับ อยากจะบอกว่าห้องน้ำเยอะมาก มีทั้งโซนหนึ่ง โซนสอง และโซนสามเลยนะครับ ห้องน้ำมีครบทุกโซนครับ และนี่คือส่วนของโซนสองนะครับ โซนสองก็จะจอดกางเต็นท์กันตรงนี้ครับ ตรงข้ามก็จะเป็นที่จอดรถ เดินไปอีกหน่อยเราจะเจอสวนมะขาม มะขามที่นี่ใหญ่มาก เท่าฝ่ามือกันเลยทีเดียว หิวหมูกระทะก็โทรสั่งได้เลยครับ มีป้ายบอก ส่วนห้องน้ำโซนสามก็จะอยู่ลึกเข้าไปหน่อย เดินเข้าไปอีกสักนิดนึง มีที่ล้างจาน มีห้องน้ำให้เรียบร้อย ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามของโซนสามเลยนะครับ และนี่ก็คือวิวของฝั่งโซนสามครับ มีรถบ้าน รถมาจอดนอน โซนหนึ่ง โซนสอง โซนสาม ก็จะเป็นวิวเดียวกันต่างกันที่มุมมองนะครับ ส่วนนี้คือทางเข้าที่จะเลี้ยวเข้ามาในโซนสาม จะเห็นได้ว่ามันเฉอะแฉะและเหนอะหนะกันมากเลยทีเดียว รถเล็กก็ขี่ด้วยความระมัดระวัง
โรตีจ้ะกล้วยหอมมีมะพร้าวมี
ไหน
เนี่ยอยู่ที่ป้ายอะ โรตีจ้ะ
โรตีอันเท่าไหร่
ธรรมดาสิบห้าใส่ไข่ยี่สิบห้ากล้วยหอมมะพร้าวก็ห้าสิบบาทจ้า
มีใส่แตงโมไหม
<laughs> มีสับปะรดเนี่ย
อยากอยากกินใส่แตงโม ทำให้ได้ปะ
<laughs>
ผมชอบกินแตงโม
เต็มมือใช่ไหมเดี๋ยวผมไปซื้อก่อนนะ
ตลาดไกลไหม
เอาโน่ลงไปข้างล่างโน่ ใช่
ไม่มีแตงโม เอากล้วยหอมก็ได้อะ
จ้าจ้าจ้า
ปกติทำสุกไม่ให้ลูกค้า หรือว่าทำทำดิบๆให้เขากินเหรอ
คุณ พอดีพอดีพี่
นี่มาขายทุกวันไหม
มาเสาร์อาทิตย์วันเสาร์มาอาทิตย์ละครั้ง
วันนี้วันพฤหัสเลยมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ผมมาโรงเรียน
อ๋อ ก็เลยแวะมา
แวะมา
ค่าน้ำมัน
<laughs>
วันนึงขายกี่อัน
โอ้พี่ดีมั้งไม่ดีมั้ง
มีคนละครึ่งไหมเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ย โอ้โห ผมจะจ่ายคนละครึ่งเนี่ย
โอ้โหยิงได้พี่
อ๋อ สแกนได้แต่คนละครึ่งไม่มี
สแกนได้ อืม
แป้งอะไรเนี่ย
ยี่ห้อ
แป้งโรตีเหรอ
จ้า
อันนี้กล้วยอะไรอ่ะ
กล้วยกล้วยเซเว่นจ้ะ
กล้วยเซเว่น โอ้ นึกว่าปลูกเอง อันนี้ไปฝึกตีมาจากไหนเนี่ย
ปู่ย่าตายายจ้ะ
ปู่ย่าตายาย ทำใหญ่เท่ากระด้งได้ป่ะ
<laughs> ได้
ใครสอนทำอ่ะ
ผมเหรอ
ใช่
ทำเป็นนี้
ทำเป็นเองเลยเหรอ
จ้า
เกิดมาปุ๊บทำเป็นเลย
เอออย่างนั้นไม่ใช่ดิจ้า <laughs> อย่างนั้นได้ก็ดีดิ
ใครสอนไปเรียนมาปะ
ไม่ใช่พ่อ
ฮะ
พ่อเมื่อก่อนคนอินเดียเนี่ยเขากินแต่เนี่ย
อ่า
เช้าโตมาก็ชาโรตีอย่างเงี้ย
อ่า แล้วพ่อค้ามีชื่ออินเดียไหม
อามัด
ฮะ
อามัด
อามัด
ไม่โมฮัมหมัด
อ๋อโมฮัมหมัดโมฮัมหมัดอาลีนะ
อืมอาลีตายไปแล้ว
เอากรอบๆนะกรอบๆคนไปแล้วห้าสิบบาทข้าวใคร
จ้าจ้า เขาดีลูกชายจ้ะ
ข้าวลูกชายด้วยโอ้โห
ลูกชายเรียนอยู่
เรียนอยู่ชั้นไหน
ชั้นสองอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ชั้นในน้ำท่วมเขาเรียนอยุธยาล่ะ
ครับก็คิดว่าถ้าคุยกันอีกแป๊บหนึ่งไม่น่าจะได้กินนะครับโรตี เคยได้ยินกันไหมครับ โรตีต้องยกให้บังแต่ถ้ารักจังต้องยกให้เธอ <laughs> ที่นี่เขามีไฟให้พ่วงต่อใช้นะครับ และก็ค่าบริการกางเต็นท์นะครับคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ถ้าใช้ไฟก็บวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทเป็นสองร้อยบาทครับ นอกจากนี้เขายังมีคาเฟ่สวยๆให้มานั่งถ่ายรูปนั่งชมวิวนั่งจิบกาแฟกันด้วยนะครับ และวิวของเขานี่ก็คือ สวยมาก ต้องมาเห็นกับตาด้วยตัวเองครับ ถึงจะได้ฟิล และชิลมากขอบอก และไม่ได้มีแค่คาเฟ่นะครับ ที่นี่เขายังมีน้ำตกส่วนตัวด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดู น้ำตกส่วนตัวของที่นี่กันครับ ให้สังเกตบ้านหลังสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินตรงมาเลยครับ เดินตรงเข้าไปในสวนมะพร้าวอะครับ ตรงนั้นจะมีน้ำตกซ่อนอยู่ครับผม แต่เดี๋ยวก่อนครับ ระวังมะพร้าวตกใส่หัวนะครับ สังเกตป้ายนี้ดูดีๆ และภายในดงมะพร้าวนี้นะครับ ก็ยังมีที่พักลับซ่อนอยู่นะครับ เป็นลานกางเต็นท์แล้วก็มีบ้านพักมีห้องน้ำเรียบร้อยนะครับ ยังไงลองใครสนใจลองติดต่อที่พักดูครับ และจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าน้ำตกที่มันไหลลงไปแล้วอ่ะ มันจะไหลไปที่ไหน ข้างล่างเขามีให้ลงไปดูได้ด้วยครับ มีบันไดทางลง แต่ก็ชันพอสมควรครับ เดินก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ของทุกคนก็ไม่ได้เสียนะครับ ไม่ได้มีเสียงคลื่นแทรกแต่อย่างใดนะครับ หรือไม่ได้มีเสียงที่ไม่มีสัญญาณเหมือนคลื่นวิทยุนะครับ เพราะนี่คือเสียงของน้ำตกครับ ปล่อยตัวปล่อยใจให้ไหลไปกับน้ำตก ช่วงเวลาแห่งความเพลิดเพลินมันก็ผ่านไปรวดเร็วมากเลยนะครับ ขึ้นมาแป๊บเดียวก็มืดซะแล้ว ว่ากันว่านะครับ อาหารจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยขึ้นอยู่กับสามสิ่งนี้นะครับ รสชาติ บรรยากาศ แล้วก็คนที่เรากินด้วยครับ และตอนนี้ผมก็มีสองในสามครับ ก็พอถูๆไถๆและช่วยได้ ก็รสชาติดีทีเดียว คืนนี้พระจันทร์ดวงใหญ่มากครับ เห็นแสงสะท้อนจากเงาน้ำ บางทีการอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แปลว่าเหงานะครับ มันแปลว่าเราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นต่างหาก เสียงลม เสียงน้ำตก เหมือนบทสนทนาของธรรมชาติ ที่กำลังบอกเราว่า พักได้แล้ว อรุณสวัสดิ์ สวัสดีตอนเช้า ที่อำเภอศรีสวัสดิ์ ตอนนี้ก็ยี่สิบห้าองศาครับ ไม่ร้อน ไม่หนาว ไม่ฝน แต่หิวครับ เช้านี้เรามีแซนด์วิชหมูยอไข่ต้มครับ ทุกคนรู้ไหมว่าการต้มไข่เนี่ย กี่นาทีมันจะสุกพอดีกิน แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับ สุกมากสุกน้อย แต่สำหรับของผมนั้น แปดนาทีครับ ไข่ต้มเป็นอาหารที่มีประโยชน์ แต่ถ้าเป็นคนโสด มันไม่มีประโยชน์กับใครเลยครับ ก็เลือกเอาละกันครับ ว่าจะเป็นไข่ต้ม หรือจะเป็นไข่เจียว แต่ถ้าคนใดที่ถูกเจียว ก็คือคนเดียวที่ถูกใจครับ และถ้าใครสนใจสูตรแซนด์วิชสูตรนี้นะครับ ไม่หวาน ไม่น้ำตาล ไม่เลี่ยน แล้วก็ไม่อร่อยด้วยครับ คำแรกติดใจ คำต่อไปติดคอสนใจสูตรแซนด์วิช พิมพ์คำว่าคิดถึงใต้คลิปในคอมเมนต์ได้เลยครับครับวัตถุดิบที่พกมาก็เหลือเกินที่จะกินในหนึ่งมื้อนะครับ ก็เลยทำเผื่อไว้กินระหว่างทางอีกหนึ่งชิ้นนะครับ จะได้ประหยัดประหยัดครับครับ ที่นี่มันไม่ได้มีแค่วิวเขา มีน้ำตก มีคาเฟ่ หรืออาหารที่อร่อยอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังมีความสงบ แบบที่เราหาไม่ได้ในห้าง หรือในกรุงเทพ สำหรับคนที่กำลังเหนื่อย เบื่อ หรือติดอยู่ในชีวิตที่หมุนเร็วเกินไป ลองมาเที่ยว มาพักใจที่นี่สักคืนสิครับ บางทีไร่ย่าแย้ม อาจจะทำให้คุณยิ้มออกมาได้โดยไม่รู้ตัวด้วยนะ สำหรับ อี พี นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ อี พี หน้าเราจะไปจอดนอนกันที่ไหน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ